ครับผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้เรากลับมาสู่ช่วงของ Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็อย่างที่ติดค้างในช่วงที่แล้วมานะครับ ก็เราไปพูดถึงในเรื่องของแกนตั๊กแตนหรือการเติมเต็มนะครับการเขาเรียกว่าใส่แกนจมูก
อืม ใช่
แบบไม่เอียงไม่ทะลุ
อืม
ธรรมชาติเนียนสุดๆ และดูเป็นของเกิดที่เกิดมากับตัวเรา
อืม เออใช่
แบบเหมือนพ่อแม่ประทานมาให้ตั้งแต่เกิด
จะเห็นหลายคนที่เรารูปเมื่อกี้นี่นะครับนะพอจมูกเปลี่ยนปุ๊บหน้าดูเปลี่ยนทันที
เออ
หรือบางคนจมูกสวยอยู่แล้ว
ครับ
แต่ทำให้ดูคมชัดมากยิ่งขึ้นก็เน้นความเด่นให้มากยิ่งขึ้น
ครับ อ่า
ทีนี้อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของดวงตาแน่แน่นอนแหละนะครับบางคนรูปตาสวยอยู่แล้วจบไปนะแต่ว่าพอเริ่มอายุมากขึ้นมันเริ่มมีปัญหาคือตามันตกนะครับในตาตกแบบนี้เนี่ยบางครั้งอาจจะยังไม่ต้องแก้ด้วยศัลยกรรมนะเพราะถ้าตกในเริ่มต้นน้อยๆเนี่ยอาจจะใช้วิธีการฉีดโบท็อกซ์นะเพราะว่าการที่หนังตามันตกเนี่ยมันมีองค์ประกอบอยู่
อ่า อืม อืม
สี่ห้า ปัจจัย ปัจจัยที่หนึ่งคือพันธุกรรมของเราบางคนบางคนเนี่ยพ่อแม่ตาตกอยู่แล้วมันเป็นเกิดมาตาก็ตกอยู่หน่อยๆแล้วพอยิ่งอายุมากมันก็ยิ่งตกมากขึ้นนะสองก็คือกล้ามเนื้อพอยิ่งอายุมากขึ้นกล้ามเนื้อมันก็ดึงนะพวกนี้สังเกตมีรอยริ้วรอยตีนกานะครับ
ครับ อืม อืม
พวกนี้พอคลายริ้วรอยตีนกาปุ๊บริ้วรอยพวกนี้เนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยมันดึงตาลงมันก็จะยกตาขึ้นระดับหนึ่ง
ครับ
หรือบางคนไปยกคิ้วขึ้นนะด้วยโบท็อกซ์เนี่ยมันก็จะทำให้ตาดูเปิดหน้าตาก็ดูสดใสขึ้นอันนี้ก็เป็นแบบวิธีแบบธรรมชาติแล้วก็เห็นผลทันทีไม่ต้องพักฟื้นนะครับนะอันนี้คือปัจจัยจากกล้ามเนื้อสามคือปัจจัยจากไขมันนะคือชั้นไขมันมันเยอะพอชั้นไขมันมันเยอะมันก็ทำให้ผิวหนังตามันหลอดหย่อนหย่อนลงมานะพวกนี้ก็อาจจะต้องอาจจะใช้วิธีถ้าไม่อยากไปผ่าตัดก็ฉีดสลายไขมันก่อนนะมันก็จะช่วยทำให้ไขมันมันดูแบนลงก็จะช่วยให้เปลือกตามันดูสว่างขึ้นได้นะสามผิวหนัง
อืม ครับ อืม
ผิวหนังมันเยอะมันห้อยย้อยย้วยหย่อนยานซึ่งบางคนมีทั้งผิวหนังห้อยอย่างเดียวคือหนังตามันเยอะกับบางคนมีทั้งผิวหนังและมีทั้งไขมันโอ้โหมีหลายประการหลายปัจจัยเหลือเกินซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยบางครั้งเราใช้เอ่ออย่างผิวหนังเนี่ยบางทีอาจจะใช้ร้อยไหมดึงดึงผิวขึ้นไปได้นะครับนะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้แต่สุดท้ายทั้งนี้และทั้งนั้นบางคนก็ต้องจบด้วยการแก้ไขที่ผิวหนังและไขมันตรงชั้นเปลือกตานั่นเลยยังไงก็ตามก็หนีไม่พ้นของการทำผ่าตัดนะครับซึ่งในวันนี้เราก็มีเคสตัวอย่างคนไข้คนหนึ่งใช่ไหมเป็นชาวญี่ปุ่นนะก็อาจ
อืม ครับ คุณลูกสะใภ้ พามา
ใช่เป็นคนไทยพามานะครับซึ่งก็อาจจะพูดกับเราไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเพราะต้องมีล่ามคือคุณโรสภัยก็เป็นล่ามตลอดนะเอ่อเอ่อเอ่อคุณน้าคนนี้เนี่ยก็มีปัญหาคือหน้าแก่ละแต่ด้วยความที่ยังรักสวยรักงามอยู่
ใช่ ก็อยากสาวขึ้นอีกอ่ะ
ก็เลยมาหาเรานะครับข้ามน้ำข้ามทะเลจากญี่ปุ่นเลยนะ
ครับ อ่า
อ่ามาให้เรายกร้อยไหมดึงหน้าขึ้นไป
แบบสิบปี
แล้วก็เปลือกตาเนี่ยทำให้เขาดูแก่มากที่สุดในเคสคนนี้เนี่ยไขมันไม่ค่อยมีแต่หนังตาเยอะมากคนนี้ได้ทำการตัดหนังตาส่วนเกินแล้วก็เย็บชั้นหนังตาใหม่
ครับ
แก้ไขชั้นหนังตาใหม่นะครับซึ่งตาของคนนี้เนี่ยเริ่มต้นก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว
อืม
เราก็พยายามแก้ไขให้ใกล้เคียงกันมากที่สุดแต่อย่างอย่างที่บอกบางทีมันก็มันก็ไม่ได้ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะเราไปดูผลลัพธ์ของแกแล้วกันว่าแกพึงพอใจกับภาพลักษณ์หลังจากที่ทำงานร้อยไหมแล้ว ผ่าตัดเย็บต่างๆ ซึ่งอันนี้เป็น เจ็ด วันเองนะ
ใช่
เจ็ด วันยังไม่เข้าที่นะครับ แค่พอเห็นเราเราสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
แต่ถ้า หนึ่ง เดือนผ่านไปจะสวยกว่านี้ เราไปติดตามชมหลังจากยกกระชับแก้ไขปรับเปลี่ยนรูปหน้า แล้วคุณน้าคนนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
ไปชมครับ อะไรถึงอยากให้คุณแม่เปลี่ยน ลองถามคุณแม่ดูว่าทำไมคุณแม่ถึงอยากจะเปลี่ยนแปลง
なんで星顔信じ星若いわ
ああ、うん。
若い星だよな
うん、みんな女の人はそうよね。
เขาบอกว่าเขาก็อยากเด็ก
うん。うん。
อยากเด็ก
ทุกคนก็อยากเป็นเด็กอยากดูเด็กนะ
ทุกคนก็อยากเป็นเด็ก อยากอยากอะไรนะเขาเรียกว่าขี้เหร่เนะ
อยากสวย อ่าใช่
<laughs> อายุเท่าไหร่ครับ
今何歳だっけ
ごじゅうよん。
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่ครับท่านผู้ชมทางบ้านครับเอ่อคุณแม่เนี่ยอายุห้าสิบสี่นะเป็นคุณแม่สามีนะครับ ส่วนคุณน้องแนนเนี่ยก็อายุพอๆกันเด็กๆหน่อย
อื
<laughs> ล้อเล่น
ม
<laughs> ก็เป็นคนหนึ่งที่อยากให้คุณแม่สามีดูดีขึ้น แล้วก็เปิด
อืม
YouTube ดูก่อนหรือเปล่าคะก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมดูนะแล้วเกิดอะไรทำไมถึงเกิดความเชื่อมั่นที่ต้องมาที่นี่
ก็ดูเยอะๆเข้าเยอะๆเข้าดูหลายๆที่แล้วก็เห็นรีวิวคนทางบ้าน
อ่าฮะ อ่า
เขาทำแล้วมันมันได้ผลก็ก็อยากดู
แล้วระหว่างนั้นเนี่ยได้เปิดให้คุณแม่สามีดูไหม
เปิดให้เขาดูเพราะเขาเป็นคนทำ
อ่ะลองถามเขาว่าเขาเห็นแล้วเขารู้สึกยังไง
เขาต้องดู 前は日本ね、リビューとね、なんか YouTube と
うん、そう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 。
私はそうそうお母さん見たはびっくりだね。
そうそう。うん、見た。
びっくりだどれどう
そ
いいわか
う。うん。
前はYouTube でしょ
に、うん。
リビューあるでしょいや見たでしょ
そう。そうそ
ここだね。え見たはびっくりかなんで顔信じか
อ่า
う。うん。
こっちかどれ
ああ。日本悪いでしょ。日本はよ、うん。
違う違うYouTube とねいや見たでしょ
うん。うん。
どう
たい、
こっちね、こっちクリニックね。
うん、うん。
前はリビューあるでしょ
そうそう。
女の子と顔信じでしょ初めて見たはどれびっくりすか
そうそう、そう。うん、まあね。うん、うん、
まあまあか、うん、เขาบอกว่าเขาเห็นแล้วเขาก็ตกใจว่าไม่ต้องผ่าตัด
うん。
เออไม่ต้องมีรอย
ทำไม อืม
แล้วมันก็เปลี่ยนแปลงขึ้น
ใช่
นะครับ อันนี้กี่วันแล้วเนี่ยตอนนี้
เจ็ดวัน
วันนี้วันที่
เจ็ดวัน
ห้าวัน
ภาพทางนี้คือภาพก่อนทำนะครับ เห็นเลยนะครับว่าผิวดูลิฟต์ดูยกขึ้น อันนี้คือหลังทำแล้ว เจ็ด วันนะครับ และยังไม่พอครับ เราได้มีการแก้ไขอีกเรื่องราวหนึ่ง บางครั้งเนี่ยโครงสร้างของตาเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราดูมีอายุนะครับ แล้วหนังตาของคนที่อายุมากขึ้นถูกต้องไหมคะน้องแนน
ใช่
มันจะตกลงมา นี่เราก็มีการตัดหนังหนังตาแล้วทำชั้นตาใหม่นะครับ อันนี้ยังบวมอยู่เล็กน้อย เดี๋ยวจะยุบเข้าที่อีก
อืม วันที่เพิ่งตัดไหม
ใช่ วันนี้เพิ่งตัดไหมนะครับแนวเห็นไหมครับ
อืม
ลิฟต์โหนกแก้ม
うん。
น้องแนนลองอธิบายให้แม่ฟังก็ได้ว่าโหนกแก้มเนี่ย
อืม
ที่มันหล่นอย่างเงี้ย ตอนนี้มันขยับขึ้นมาเหมือนเป็นสาว
อัพでしょいや
おー
โหนกแก้มแก่ๆเป็นอย่างนี้
今からでしょ
おーおー。
เออ
โหนกแก้มสาวๆอยู่ตรงนี้
うん。
นี่นี่นี่ตรงนี้
そう
อืม
แล้วเราก็ลิฟต์ยกขึ้น
こっち前ねで今
うん。すごいね。
เออ
そうでしょ
ก้อนห้อยๆที่แก้ม
ก้อยตรงเนี้ย
こっちもね
うん。
こっちも
อืม
ยกขึ้น
前いるでしょ
อืม
うん。
今からちょっとないで
うん。うん。
เออ
しょ
うん。
แล้วที่สำคัญน่ะ
うん。
まだ
うん。
น้องแนนให้เขาแตะผิว ผิวจะกระชับขึ้น ผิวแน่นขึ้น
今いいか今はちょっとちょちょっと前一緒か
ลองแตะ
今は柔らかいじゃないでしょ。ちょっと硬いね
うんうんうん
でしょ。
うん
มันแน่นขึ้นไหมมันแน่นขึ้นไหม
なんか
うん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 。
いいか、今はちょっと立つは今は。
だって前と一緒だよね。一緒一緒一緒。うん
อย่าเอาหลังมือมาเทียบนะ
อื
<laughs> บอกเขาเพราะ
ม
うん。
หลังมือ
そう、そう。
อื
いっぱい。
ม
いっぱいね。
そうそう。
ใช่ใช่
そうそうそう。
อ่ะถามนิดนึงว่าความรู้สึกนะครับหลังจากผ่านไปเจ็ดวันเนี่ย คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างณวันเนี้ย
も
今写真見るわ。
う、うん。
どれどうか
แตกต่างเยอะไหม
いいか多いか一緒か
いや、違うよ。全然違う。
ねえ、ไม่เหมือนกัน
うん。
ไม่เหมือนกัน
เขาบอก
うん。
นะครับ
อืม
うん。
แล้วในมุมมองอ่าผิดเลย
うん。うわー。ひどいね、前。
<laughs> แล้ว
ね、いないよね。
そうね、そうそう。
ทีนี้ในมุมมองของวัย
うん。
うん。
ประมาณนี้ นะครับ กับความรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงแบบเนี้ยเออมันคุ้มค่าไหมกับสิ่งที่เปลี่ยนแบบเนี้ยอยากให้ถามคุณแม่
お母さん今はごじゅうよんさいでしょ。
うん、うん。
お金払うは
うん。
よんじゅうまん、よんじゅうまんだね。
そうそうそう。
そう。いいかだってよんじゅうまんこっち顔してね、まだもっとだんだん綺麗はいいか
いい、いい、
いい、เขาบอกว่าดีไม่
いい。
ดี
เป็นไรดีขึ้น
อ่ะฮะ นะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
うん、
今からね、今はなんかロックかね、
うん。
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์は今はいくら好き気持ちがいやห้าสิบเปอร์เซ็นต์ね
はちじゅっパーセント？
はちじゅっパーセントか
あ、きい今は、
今ห้าสิบเปอร์เซ็นต์あるでしょ。
うん、うん、
お母さんは今こっち新しい
うん、
作っとね、
うん、うん。
何何十パーセント今は気持ちは。
今、今まだここが、まだでしょ。
うん、そうそう。今は
うん、
早いでしょ。なん今は何十パーセントある。
うん。今はななじゅうか。
ตอนนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
うん、
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วภายในเจ็ดวัน
นะ ใช่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับถ้า
อืม
うん。
ครบสิบวันคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
お母さんもっとにかげつかなんか
そうそうそう。
だんだん綺麗でしょ。
そう、そう。
誰はど、どこスクートお母さんと喋るかスマートคลินิกって
うん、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 
喋るだね。
うん、そうそう。
そうそうเขาจะเขาจะแนะนำนะคะ
そう。オッケーオッケー。
โอเค ยกนิ้วให้ครับ
อ่าอันนี้ お母さん
ครับ ยกนิ้ว
ちょっとこっちだって
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้แหละอ่า
อ่าขอบคุณมากครับ น่าประทับใจแทนแกเนอะเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่แกพูดออกมาถึงแกจะสื่อสารแล้วฟังภาษาญี่ปุ่น เราฟังไม่รู้เรื่องแต่ลูกสะใภ้บอกเลยว่าหูแกชอบมาก happy มาก
ขอเล่าความลับเบื้องหลังการถ่ายทำว่าหลังจากทำไปวันแรกก็ดูสวยวันแรกเนี่ยตอนที่ทำใหม่ๆสวยเลยนะเป็นอย่างที่เห็นอันนี้เลยแต่วันรุ่งขึ้นมันต้องมีบวมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตัดหนังตาบวมมันก็จะบวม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 โอ้โหคุณน้าด้วยความที่อยู่เป็นคนญี่ปุ่นแล้วมาอยู่เมืองไทยไง
ว่า อ๋อ เออ ตกใจ ร้องไห้
ร้องห่มร้องไห้ดูตีพงตีพายลูกสะใภ้ก็ต้องโทรมาเอาอย่างก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆนะ
อืม
จนกระทั่งผ่านไปสามสี่วันคือมันจะบวมวันสองวันสามวันแรกแต่นี่เจ็ดวันถือว่าอย่างนี้ถือว่าโอเคนะแต่เดี๋ยวมันจะยุบลงไปวันนี้อีกเรียกว่าเจ็ดวันแกก็ happy แล้วพอยุบบวมแบบดีใจแล้วใจหายแล้วแต่จริงๆแล้วก็ยังไม่รู้นะว่า เดี๋ยวครบหนึ่งเดือนจะสวยเข้าที่แล้วจะสวยกว่านี้ยังไม่รู้อ่ายังไม่รู้นะทีนี้นอกจากอายุมากเนี่ยพวกนี้ตามันมีปัญหาละ
จะเยอะกว่านี้อีก เออ ครับ
อายุน้อยๆก็มีปัญหาคือตาไม่ได้สวยตั้งแต่แรกนะคุณน้าคนนี้ตอนสาวๆคงจะสวยละ
อืม อืม
นะเราแก้กลับไปให้เป็นสาว
เฮ้ยนี่เขาเป็น nurse เป็นพยาบาลนะเนี่ย
แต่คนบางคนคือเป็นคนที่ยังไม่ได้อายุมากแต่ตาไม่ได้สวย
ครับ
นะก็อยากให้รูปตาสวยมันก็แก้ไขได้หมดแหละเอามาไม้ไหนล่ะตาชั้นเดียวตาหลบในอยากได้มีชั้นเล็กๆชั้นหลบในหรือจะเอาชั้นโตๆหรือมีไขมันจะตัดไขมันไปด้วยหรือจะเปลี่ยนชั้นหนังตาใหม่หรือชั้นหนังตาไม่เท่ากันเรามีหลากหลายรูปแบบ
อืม นี่เดี๋ยวให้ดูภาพไปเรื่อยๆนะครับเราเปิดภาพให้ดูไปเรื่อยๆเลยสำหรับคนที่ทำในการแก้ไขนะครับตานะครับแต่ละคนเลยนะครับดูไปว่าก่อนทำหลังทำเป็นยังไงความแตกต่างความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง
อืม เออ เออ
ให้เรารู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นและสิ่งที่ทำออกมาเนี่ยผลลัพธ์
เออ
สามถึงห้า วันก็ดูเปลี่ยนแปลงขึ้น
ใช่
น่าประทับใจแต่เคสสุดท้ายนี้สิ
เออ เคสสุดท้ายนี่เป็นน้องคนหนึ่งซึ่งใช้เวลาในการทำนานมาก
น้องตั้มน้องตั้ม
เพราะว่าตาของเธอเป็นปัญหาเยอะมากเลย
เออ
มีทั้งชั้นไขมัน มีชั้นผิวหนังที่มันเยอะแล้วต้องตัดเก็บเปลือกตาแล้วก็ต้องสร้างชั้นหนังตาใหม่ แล้วชั้นหนังตาเดิมก็ไม่ค่อยเท่ากันด้วย ดังนั้นจึงแก้นานมากคนนี้คนนี้นานมากจริงๆนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าออกมาเธอก็พึงพอใจแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็กลับมาพร้อมกับมาตัดไหมในวันที่ตัดไหมเนี่ยเธอเพิ่งนอนอยู่บนเตียงนะ
อ่า
แล้วตอนที่ตัดไหมเนี่ยไหมมันยังล้างๆเธอก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองหรอกแต่พอตัดไหมปุ๊บความล้างหายไปเราก็สัมภาษณ์เธอทันทีโดยที่เธอยังไม่เห็นรูปหน้าเธอในกระจก
ใช
ดังนั้นในช่วงแรกเนี่ยเธอยังเขินๆอยู่นะครับแต่ช่วงกลางๆแต่เธอได้เห็นหน้าเธอในกระจกแล้วเธอก็ตกกระจายเธอไม่นึกว่าเฮ้ยมัน
่ ขนาดนี้เลยเหรอ
ได้ขนาดนี้เลยเหรอนะครับนะอ่ะไปชม
อ่ะ ไปชมครับความรู้สึก
คลิปน่ารักน่ารักจากน้องตั้มกันครับ
เดี๋ยวน้องตั้มเตรียมเอ๊ะน้องตั้มทำตากับพี่ไปใช่ไหมเป็นไงบ้างเข้าที่แล้วยังวันนี้
ค่ะ อ๋อเข้าที่ค่ะแต่เจ็บมาก
<laughs>
เออ
จริงเหรอ
เจ็บตอนตัดไหม
คาดหวังว่าจะสวยนะคะ
เออแต่คาดหวังว่าสวยแต่ตาตอนนี้ตาสวยเลยนะตัวเอง
เออเจ็บตอนตัดไหมสวยเรายังไม่เห็นเอากระจกให้ดู
ใช่ไหม นี่ อ่ะเดี๋ยวก่อนดูท่าดูท่าเออ
เอาธรรมดา
เอ้ยเอ้ยแต่ตาน่ารักขึ้นไหม
ไม่ธรรมดา เห็นไหม
หวานไหม
เออ
ฮะ
ชอบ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 
เดี๋ยวมันจะยุบกว่านี้อีกเดี๋ยวมันจะยุบกว่านี้อีกมันจะยุบกว่านี้อีก
เออดูหวานขึ้นเดี๋ยวพอจมูกมา
เออนี่เพิ่งตัดไหมใหม่ๆไง
อ่ะอ่ะเออเธออ่ะนี่ทำท่า เอ้ยตัวเองทำท่าตะกี้น่ารักนะเอ้ยลองทำท่าใหม่
เออ
เนี่ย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 เอาจริงๆนี่ดูดีมากเลยนะ
เออ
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 เออตายแล้ว
อ่ะ
เห็นป่ะ
เออแต่ตาหวานขึ้นเยอะเลย
โอเค
ใช่ไหมบอกแล้วเออ
อ่ะ
วันนี้เป็นวันที่อะไหรละ
วันนี้วันที่หลังจากทำนะคะ
สี่ป่ะสี่ห้าป่ะ
ทำไปคืนวันศุกร์ป่ะคะ
เออใช่สุด
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ
นี่เขาบอกตัวเองเป็นเคสที่นานมากเลยเป็น
ห้าวัน
ห้าวัน
เคสที่แบบว่า
ห้าวันเทสยาก
ยักแย่ยักยันแล้วก็นานกว่าชาวบ้านเลย
อุ้ยสามชั่วโมงแต่ได้สวยใครก็ยอม
ชั่วโมงกว่า
อ่า
เออ
ก็แค่หลับเฉยๆอ่ะ
แต่เขาเป็นคนที่ยิ้มสวยนะ
เออ
อ่ะพี่ถามนิดนึงวันนี้กี่วันนะลืมไปเลยเนี่ยพูด
ห้าวัน
ห้าวัน
ห้าวันตัวเองรู้สึกยังไงบ้าง
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธห้าวัน
ห้าวันก็ ชอบชอบรู้สึกว่าตัวเองตาโตขึ้นอ่า
อ่า อ่าไหนไหนโฟกัสดูใกล้ๆหน่อยเฮ้ยแต่ตาสวยจริง
เออเออใช่
เออแต่ตาสวยนะ
เออ
ไอ้นะ
อืมเออ
พี่เป้พอแล้ว
น่ารักดี อ่ะทุกวันนี้จะทำอะไรต่อไปมั้ง
ทำฟันนี่ไงคะ
เออทำฟัน
ผ่าผ่าขานไกลก่อนค่ะผ่าขานไกลตัดซะเอาหน้าเกาหลีก่อน
เออ
อืม
แต่พี่ว่าหน้าเขาจะสวยมากเพราะผิวเข้ามาด้วยไง
ใช่ใช่
นี่ขนาดแค่ตานะเหลือจมูก
ก็จะดูดีขึ้นกว่าเดิม
เป็นคนที่ดูดีดูตาสิเอาตัวเองไปดูยังไงอะ
อืม เออ
ตัวเองมองกระจกสิอ่ะมองใหม่มองใหม่มองใหม่
ใช่อ่ะเอาตัวเองบ้าง
ไม่ตายแล้ว
เออ เห็นไหม
เออนะ
อืม
ตาตาชดนะชนตาขึ้นมานะ
เออ จดจำวันนี้ไว้นะเมื่อกี้ที่เราคุยกันอ่ะเราสองคนคล้ายๆกันเพื่อนเพื่อนเก่าๆจะจำไม่ได้จริงไหม
ใช่ค่ะ
เออเหมือนเหมือนพี่เลยเพื่อนตอนประถมมัธยมอมเปรี้ยวอมหวานเนี่ยจำไม่ได้เพราะพี่เปลี่ยนเยอะพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ทำตาทำจมูกทำคางทำให้เมือง นะก็เป็นกำลังใจให้ตั้มนะครับแล้วทุกคนก็จะรอคอยและติดตามตั้มนะครับว่าปีหน้าตั้มจะมาโชว์สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตั้มจะเป็นคนที่สวยขึ้นจะเป็นคนที่มั่นใจขึ้นนะครับแล้วก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่เซอร์ไพรส์และตั้มอาจจะเป็นไอดอลกับใครหลายๆคน
อืม
นะครับอาจจะเป็นแรงบันดาลใจลึกๆให้ใครหลายๆคนที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงเพื่อตัวเราเองถูกต้องไหมตั้ม
ถูกต้องค่ะ
นี่ เลิศว่ะ
นะเห็นไหมครับว่าเออก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักนะคือน้องเขาเป็นค่นสู้ชีวิตนะจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องทำอีกหลายอย่างเลยนะครับนะเพราะว่าเขาจะต้องผ่าตัดดึงหน้าเขาจะต้องแก้จมูกคือเป็นเคสที่คล้ายๆกับการทำที่เกาหลีเลยแต่ในเมืองไทยเราสามารถทำได้แล้วนะครับนะเขาก็ยังมารอนะจริงๆแล้วเคยใส่ไปแล้ว
อืม ใช กันเอง แก้ไข จมูกนี่รอพี่หมอแก้ให้อีกนะ อืม อืม
แล้วไม่อยากบอกคือมันทะลุ
อืม
นะคือเราไม่ได้ใส่ให้นะมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอย่างที่เรานำเสนอแหละ
อดีตอดีต
ทีนี้เขาก็ต้องรอใส่ใหม่แต่ว่ารอใส่ใหม่ต้องรอทำหน้านี่ขึ้นมาก่อนนะ
โอเค
เดี๋ยวยังไงก็ตามนะเราจะมาอัปเดตนะหลังจากเธอผ่าตัดอะไรแล้วอะไรเรียบร้อยนะทำจมูกแล้วหน้าตาเธอสวยจากเดิมคลิปนี้เป็นแบบไม่นานสดๆร้อนๆวันข้างหน้าเราจะเอามาย้อนดูว่าในอดีตเธอเป็นอย่างเงี้ยเธอเริ่มต้นจากอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครต่อใครหลายต่อหลายคนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตลุกขึ้นมาวันนี้ฉันอยากดูดีบ้างนะครับ
อัปเดต เดี๋ยวเก็บเอาไว้ครับ อนาคต และเดี๋ยวนี้ เออเออ ใครที่อยากจะกลับไปรีวิวดูนะครับย้อนหลังนะครับสามารถไปเปิดใน YouTube นะครับไป search หาคำว่าเป้พีระยุทธพี่หมอมาศไม้ประเสริฐนะครับใครที่อยากให้เราดีไซน์รูปหน้านะครับสามารถส่งรูปหน้าตรงและด้านข้างนะครับคล้ายกับการถ่ายบัตรประชาชนนะครับส่งมาในโปรแกรม ไลน์ P A E P W E R A Y U T M แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถโทรมาสอบถามร่วมพูดคุยได้นะครับกับวันและเวลาทำการในเวลาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่มนะครับ สมาร์ทคลินิกนะครับสามารถเดินทางมาง่ายๆครับเส้นทางมาจากมอเกษตรนะครับแล้วก็เดินทางมานะครับอยู่ประมาณแยกที่สองนะครับคือแยกเสนานะครับถนนเกษตรนวมินทร์นะครับเบอร์สามารถติดต่อสอบถามได้เบอร์ข้างล่างนี้ทั้งหลายทั้งมวลทั้งหมดนะครับแล้วเราต้องขอขอบคุณสถานที่สวยหรูอลังการอย่างนี้นะครับโครงการ The Royal Residence นะครับอัครสถานที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณนะครับสุดท้ายนี้นะครับเราทั้งสองนะครับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐเป้พีระยุทธนะครับขอลาไปเพียงเท่านี้และติดตามได้ใหม่กับรายการ
อืม
Smart Lifestyle วันเวลาเดียวกันนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
Audio Jungle.